ค่ะอีหลาก็ขอกราบขอบพระคุณความหักความแพง จากพี่น้องสุขูสุขคนนะคะ เป็นหยังน้ออายคือตีกันให้คนตื่น
มันมันมีคำตอบอยู่แหละ
ฮะ
มันมีคำตอบอยู่
ได้คำตอบ
ว่า
บ่หูจักคว่ำเท่าเดียว
<laughs> อาจารย์ยะครับฉายไฟไปที่ท้ายรถบัสเราหน่อยครับฉายไปเลยฉายไปไว้เลยครับตรงนั้นนะครับเบื้องเงาหนามากันนะ
เออ
สุดตีกันให้ยังมาสี่กูเนี่ยว้าย
ว้าย โอ้ยไม่ไงอันนี้แม่สิ
เขาก็เลยเมีย
ฮะ
เขาเลยห่วงกลับมา
ว่า
ว่า
มุตุตีดีกว่าว่าสันนะ
เห็นว่าขนมหอยข้อสิว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยหรือจังได
ว่าท่านได้ตีดอกแม่น้องเต้นเต้นอันนี้ซื่อๆครับ
เอ อ เออนั่นแหละบักลาอย่าตีกันเด้อลูกเด้อ
เป็นอย่างคะ
ฮะ
เป็นอย่างคือใบตีกันมองนั่น
พี่น้องเพิ่นตื่นเห็นบ่นี่
เออ
นั่นแหละตีอย่ามาหาตีกันอยู่แถวนี้
เป็นอย่าง
กูห่วงรถบัสกูนี่แล้ว
กูเม
กูอยากกระจกรถกูแตก
แต่กระจกหอยกระซอกพันหาของเจ้าสิบอกแปะแปดพุตี
กระจกรถบัสแพงอยู่เด้อสิบอกให้ก่อนอื่นก็ได้ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอบ้านผือสุผู้สุคนครับพร้อมกับพี่น้องทุกหม่องทุกบอนที่ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องนะครับโอ้เพื่อนมาหลายเนาะออนซ่อนคักนะครับพี่น้องให้กำลังใจหลายนะครับดีใจนะครับคิดวันพี่น้องสิว่ามาหลายปานนี้หนาวๆนะครับอากาศเย็นๆนะครับฟังลำโต้ลมหนาวด้วยกันมวลๆอีเมียนางลงครับนางลงบ่ต้องตื่น
อย่าเป่า อย่าเป่าลูกเมื่อเด้อแม่บ่ทันล่ำไม่ฟังอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
บ่ต้องย่านครับบ่ต้องตื่นตำรวจฮอกกะมีเจ้าหน้าที่ฮอกกะอยู
มือนี่ เมน่กับเจ้าหน้าที่บ่ต้องย่านนะคะเด้อมือนี่เพิ่นติดกล้องวงจรไว้สุดจุดนะคะคอยบอกเลย
เออคือดีเทสา
ดีตอนนอ
ป๊าดหัวแต่เห็น
ทั้งกล้องวงจร
เออ
ทั้งแจกมาให้เบิ่งฟรี
เออ
สุกกันยังบ่มีจิตสำนึกอยู่เนาะ
ว่าเป็นหยังดอกสา
มาจากไหนพี่
เออ
ผู้ใดตีกันเมื่อนี้กูถือว่าเป็นผัวไม่ไงหนุทุกคนเลย
เออเลิศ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 กูชอบ
พี่คอยเห็นพ่อใหญ่อันนึงตีกันญาติรถสามล้ออยู่ได้เป็นผัวแล้วปะ
เฮ้ย รุ่นนั้นเขียวว่าร้อนเบิดละบอเออเอาอีหลานในน้ำตกครับพี่น้องในลูก
เอาอีหลาใหญ่เบาหรอเนาะบัดอีหลาน้อยเบา
สวัสดีค่ะน้องโนจากอำเภอบ้านไผ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะน้องนุพะนะโอ้หนาวปะนี่มันสิบ่เฮ็ดอ้วรั่วอยู่ติ
เบื้องเนี่ยละสา
ไปจังไหนเพล
ลิงสัน
โอ้กะหนาวอุแบสิบห้าองศาพุ่นเนาะ
เอาอีหลาบอกพี่น้องทักทายพี่น้องบ้านผือลูก
เอาหายใจเขาลึกๆ
เดี๋ยว
เออ
หายใจเขาเออเอาพ่อกอดลูกพ่อกอดลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนาวยี่หลี บ่ตัวเลยค่ะพี่น้องหนาวไหลจนว่าเสียงบ่ออก ค่ะสวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ค่ะอีหลาก็ขอกราบขอบพระคุณความหักความแพง จากพี่น้องสุขูสุขคนนะคะ ขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักบอดน้อยอาอายแล้วก็ แม่อ้อหนองวัวซอนะคะแล้วก็ยายครูพันธ์นะคะ
จ้าขอบคุณพี่น้องสุผู้
ขอบพระคุณค่ะ
พาเข้ามาอีสานจะได้มักกุยเถอะ
สุคน
อังบอกกุยจังไหนเนาะเขายองใส่ตมมือนั่น ฮัดชักอยู่
แล้วก็บ่ซักจักเทียติโดนี่คือจังใด
สักจังไหนงานมันเกิดบอนนกเฮ็ดดีเฮ็ดถึง จน
ก็อยู่แล้วล่ะ
จนว่ากระจกรถข่อยแตก
ขอบคุณความก็เมตตา
งานงานวันเกิดบอดนกไม่ปีนี่ล่ะกูยื่นก็มุก็ก็สู่ปี
เอาคือว่าจากสัน
สุปีกูนอกตั้งแต่รถแห่พุ่น
เอาปีนี้เจ้าบอนนก
ปีไก่ปีไก่เขาจ้างรับบานูนมากูก็บ่เห็น
โอ้ เศร้าเศร้าจ๋าบ่
เออ
ไม่หยัง
แมนดอก
แม่นหยังพี่
ผัวมาคุ้ม
<laughs> โอ้ยจักสี่กับมีผัวติ
ปะโถรุ่นนี้แล้วเนาะ
เป็นจังไหน แบะฟ้าไว้กับว่าอยู่ติ
บาฟ้าไปกับบ่อยู่ตัว <laughs> หลานเคยหนาว
อ่ะพี่น้องทั้งนั้นนางลงพี่น้องนางลงบดตีกันละเจ้าหน้าที่เขาเก่งอยู่เอาตบมือให้เจ้าหน้าที่ในพี่น้อง เออ
อีแม่นางลงโลดว่าเป็นหยัง ลูกหลานเขาหยอกกันซื้อๆว่าเป็นหยังครับนั่งนั่งโลดนั่งลงเบิง
ค่ะ บ่แม่นว่าแต่พี่น้องทางบัดผือพี่น้องขามาจากสปปลาวกะหลายมือนี่
เออ
ครับ
มาเบิงพี่น้องขามือนี่ล้ำเรื่องเกาหลีผีกองกอย
ผีน้อย
ไอ้ ถ้าเบาก็เบาบ่ถึกเด้อเดี๋ยวนี้
ว่าไปตัวเอาเอาแม่
เกาหลีผีน้อย
แม่
ฮะ
ไปเหี่ยวซื้อๆคือออศาสตร์ไปน้ำ
โอ้ ข้อยกะเงือดอยู่ที่บอดหนู
ฮะ
บอดนกออกมาจะได้จังหื้อศาสตร์หนีจังซาน กลับมาก่อน
ฟังลำเลืองน้ำกันปีนี้น้องอาอายเลยเป็นตัวโกงน้อยนะครับผมล่ำไปพี่น้องฟังสอดแจง
อาไอ อาไอได้ออกล่ำบุญดี
ออกค่ะ
ล่ำครับผม
แต่ว่าลำเรื่องนี้ออกเด็กเด็ก
ออก
ออกเดือกป่านไหนเดี๋ยวนี้พี่น้องกระทนได้
อันยาย
ออกตอนไหนล่ะ
บ่เด็กดอก
เอาบ่เดือกที่เออบอกให้กับพี่น้อง
เออ
พี่น้องคะ
มีกำลังใจเน่
พี่น้องคะหนูออกบ่เด็กนะคะแต่ว่าหนูออกเศร้า
เอา คือออก
สี่สี่ว่าเกินไปไร
ตีสี่หยังพ่อเมื่อนั่นพ่อก็บอกว่าตีสี่บัดได้ออกยี่หลีได้ออกตีห้า
เออ
เรือนกันสมองเดียวหนึ่งดอก ครับผมฟังลำเดือนน้ำกันก่อนอีแม่ครับเอาทั้งนั้น
ครับ บ่ได้บ่ได้เว้าให้หยังเด้
ครับ
เว้าเพื่อให้พี่น้องนั่งลงก่อนจะสั่นสิบ่ปล่อยคอนเสิร์ตต่อไป
แมน
นั่งลงก่อน
แม่นพี่น้องเพราะว่า
โอ้
นั่งโลดบ่ต้องย่าน
เจ้าหน้า เจ้าหน้าที่เพิ่นทำงานนายยากพี่น้องขานางโล่งนางโล่งเขามันตีกันอีกมุจะกระลุมตีมาโลดชุ่มนั่นน่ะ
เออ
บอกพอฟังความไหล
มุเจ้า มุเจ้าหลายกว่า
พวกเจ้าไหลกว่ามันตัวสตีกันนั่น
อย่าตีเด้อหลาไอ้เคยผ่านมาแล้วเหตุการณ์แบบนี้
เออ
เป็นจังได
บ่คุมดอกหัวแตกฟรี
ถึงเสียเงิน
แล้วต้องเสียเงินหาร้อยอีกตั้งหากครับ เอาเอาสั่นพี่น้องครับ พอกันช่วงรับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น